คุณกำลังทำลายความสุข ในช่วงชีวิตที่เหลือน้อย ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยขาก็ไม่ขาดตาก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวกกินอะไรก็ได้ แล้วทำไมมาทำให้ชีวิตมันทุกข์ เดี๋ยวเจอของจริง จะทุกข์หนักกว่านี้อีกไอ้นี่เขาเรียกอยู่ไม่เป็น เย็นไม่ได้ อยู่ไม่เป็น โอ้อาตมาบอกลูกศิษย์ นี่ที่พูดมาน่าจะผ่านมาร่วม20หรือ15ปี อาตมาจำอาหารมื้อนั้นได้ ตอนนั้นไป ชลบุรี กะว่าจะไป ซื้อ พวกปูเปอร์ที่ถูกมัด มาไปปล่อยทะเลไหนๆก็ไปทะเลแล้วใช่ไหมไปวัดโกมุต ติดกับชายทะเลแถวอ่างศิลา พอ ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิแผ่เมตตาเสร็จ พอฟ้าสางเราก็ไปซื้อที่สะพาน ก็ ไปกันหลายคน พอเสร็จแล้ว ก็ไป ฉันอาหารกัน อาตมาบอกทุกคนบอก วันนี้ จงใช้ชีวิต อย่างมีความสุข เพราะเราไม่ได้เจ็บป่วยหนักมากมายอะไร เราไม่ได้มีทุกโทษเวรภัยอะไรตอนนี้ อย่าทำให้บรรยากาศเสีย จงใช้เวลาชีวิต ให้มีความสุขที่สุด พูดสิ่งดีๆไว้ ถ้าจะคิดคิดแต่สิ่งที่เบิกบานใจไว้ ใครจะสั่งอะไรสั่งเต็มที่งบไม่อั้นแต่ห้ามเกิน300ลูกศิษย์หันมามองหน้ายิ้มไม่สุดหุบทันที พูดเล่นอีกศูนย์อีกตัวก็ได้ นะแต่ว่าแชร์กันเองนะ ก็ โอเค เห็นไหม บรรยากาศมันดีหมดเลย หน้าตายิ้มแย้มตักน้ำแข็งให้กันรินน้ำให้กันส่งยิ้มให้กัน มันแชร์กันชีวิตคำว่าแชร์คือแบ่งปันไง และมื้อนั้นมีความสุขจริงๆแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่เคยไปได้ฉันกันอีกเลยไปกินกันอีกเลยเป็นอาหารมื้อนั้นทำไมถึงจำได้ไง มันไม่ได้มีบ่อย แต่มันคุ้มไงเวลา ใน2 ชั่วโมงนั้นในชั่วโมงนั้นมันคุ้มค่า พอเราได้ใช้เวลาที่มีความสุขจริงๆ ของมนุษย์ มันได้แค่นั้นแล้วก็เต็มที่แล้ว จากนั้นก็เหลือคำว่าความจดจำที่กลายมาเป็นสัญญาและกลายมาเป็นอดีตชีวิต นะอดีตที่ควรจำมันเรื่องดีนี่ แล้วก็มีคำว่าอดีตที่ควรลืม แต่มาไม่สนจริงๆนะอดีตไหนที่มันเจ็บปวดที่มันสูญเสียที่มันเสียใจที่มันถูกรังแก แต่มาจะไม่มีคำว่าแผลเก่า ถ้าใครมีใช้ชีวิตไม่เป็น คุณตอกย้ำซ้ำทำไมกับความเจ็บปวดคุณตอกย้ำซ้ำทำไมกับความเศร้าหมองคุณตอกย้ำซ้ำทำไมกับชีวิต ที่มันแตกร้าว ในเมื่อมันผ่านแล้ว ก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ ใช้ชีวิตใหม่เสีย ก็จบ ละครมันยังเป็นตอนตอนใช่ไหมชีวิตมันก็เป็นตอนตอนนะโยมลืมอีกแล้ว ไหนบอกเก่งไหนบอกฉลาด มันเป็นตอนหนึ่ง นะเมื่อปีนั้นเดือนนั้นอาทิตย์นั้นมันก็ตอนนั้น มันต้องจบไง งั้นเราก็เล่นใหม่ กำกับใหม่แสดงใหม่ นั่นน่ะคือการใช้ชีวิตที่รู้จัก ชีวิต แต่มาเลยไม่ติดกับอดีต แต่ถ้าจะจำก็คือ สิ่งที่เป็นรางวัลชีวิต แต่ถ้าไม่ใช่อาตมา ไม่รู้จะแบกมันมาทำไมความทุกข์ของอดีต10 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้ว มันไม่ใช่อ่ะ ใช่ไหม หรือโยมจะแบก แล้วก็มานั่ง กัดเล็บตัวเองอยู่นะจิกตัวเองว่าเจ็บเจ็บเจ็บ โง่ ชีวิต ที่มันผ่านมาแล้วทำไมเราจึงไม่ เรียนรู้จากสิ่งนั้นแล้วเปลี่ยนแปลงมัน ให้มันดีขึ้น แสดงว่าจิตของเรา ไม่มีความรู้จริง ในเรื่องของ การใช้ชีวิตในภพชาติเราก็มายึด มาติด มาจมอยู่กับ สิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะ และอาตมาก็บอกว่าทุกคนมันเคยผิดกันมาแล้ว ไม่มีใครหรอก เกิดมาแล้วบริสุทธิ์ถ้าบริสุทธิ์มันไม่เกิดหรอก มันจะต้องใช้ภพใช้ ภูมิของมันนั่นแหละมาเรียนรู้ผิดถูกชั่วดีมาผิดมาพลาดกันทั้งนั้นแหละ ถ้าไปดูคน ต่างจังหวัดไม่มีหรอกว่าใครที่ไม่ฆ่าสัตว์กว่าจะโตมาติดแห หาปูหาปลายิงนก ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจิ้งเหลนกระปอจิ้งเหลนกิ้งกือกิ้งกากิ้งจกอะไรก็ไม่รู้เลยแต่มันจะกินนะ มันก็ หรือด้วยความสนุกความคะนองแล้วก็เล่น ทรมานสัตว์ หรือผิดลูกผิดเมียผิดศีลธรรม ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลักทรัพย์ขโมยมันเคยผิดกันมาแล้วแต่ว่าเรื่องอะไรของแต่ละคนคุณไม่ผิดเรื่องนี้ไม่ได้หมายว่าคุณเป็นคนดีนะ เรื่องนี้ คุณทำนะคุณผิดนะ คุณจะเอาเป็นเอาตายกับคนคนนี้ในเรื่องนี้บอกเขาผิดเรื่องของคุณยังเงียบ อาตมาบอก มันผิดกันมาแล้วทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าใครอะ แต่เราจะเปลี่ยนตัวเอง จะพัฒนาตัวเอง จากไม่มีคุณค่าไร้ค่าให้มันมีราคาให้มันมีคุณค่าขึ้นมา เราก็สร้างกรรมดีที่นี่ ใช่ไหม จะไปนั่งบ่นว่าฉันคือคนเลวฉันคือคนเลวมันก็เลวทั้งชาตินั่นแหละ ทำไม โยมนึกว่าปราชญ์บัณฑิตไม่เคยทำผิดหรือไง พระพุทธเจ้าไม่เคยตกนรกหรือโยมว่าโถ องค์ตกมาเป็นหมื่นๆปีรู้เปล่า ตก ทั้งนั้นแหละ ผิด ของคนมันมีแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง อาตมายังบอกว่าอาตมาเคยเป็นเปรตเลยนะ นี่ระดับครูบาอาจารย์ยังสารภาพขนาดนี้แล้วโยมอ่ะ ใช่ไหม เราเคยไปสู่ทุกขติ เราเคยทุศีลกันมา ไม่อย่างนั้นคงนิพพานกันไปแล้วจะมานั่ง อมทุกข์อยู่ทำไมอ่ะ อะไรที่วางได้ก็วาง อะไรที่เปลี่ยนมันได้ก็เปลี่ยนมัน อะไรที่มันเจริญและยังไม่ทำก็ทำมัน นี่แหละ การรู้จักมีชีวิตการรู้จักใช้ชีวิต และการรู้จัก สิ่งที่จากชีวิต ที่เราจะต้องเดินทางไป เดินทางไปดิ ใครเคยหลงก็ หาทางกลับใหม่ เปลี่ยนไป ฉันจำไม่น่าใครจะผิดอะไรมาก็ตาม ถ้าเรายังไม่ถึงกับ จนมุมจนถึงที่สุดแล้ว แสดงว่ากุศลกรรมดีเขายังให้โอกาสเราที่จะปรับปรุงแก้ไขแต่ไม่ใช่มานั่งเสียอกเสียใจน้อยอกน้อยใจท้อใจแล้วก็ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมก็มานั่งนึกว่าตัวเองเคยเป็นคนเลวคนบาป เลิกได้แล้ว มันไม่มีสาระหรอก แต่มาไม่สน แต่มาสนแต่กรรมดีตอนนี้ ถ้ากรรมไม่ดีถ้ามันตามทันมันมาเองโยมไม่ต้องไปนั่งรอมัน ไม่ต้องไปนั่งเพ้อกับมันไม่ต้องเพ้อ ทำสิ่งที่เราควรทำ ทำไป แล้ววันหนึ่งเราจะมีชัย เกิดที่ใจเราเอง นั่นแหละคือ สิ่งที่สูงสุด คือเราได้ชนะ ใจของเราเอง เราได้เปลี่ยนชะตาเรา ดีขึ้นแล้ว เรามีค่าแล้ว เรารู้แล้วไม่ต้องมีใครมายกย่องสรรเสริญเลยตอนนี้อาตมายอตัวเองได้แล้ว สบาย โธ่ดูแต่คนเวลาจะเผามาบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ต้องรอให้ตายนู่น แล้วบอกว่าดี ทำไมอ่ะ ถ้าไม่ตายเดี๋ยวถ้าบอกว่าดีแต่มันดีกว่าเรา สู้เขาไม่ได้ ไม่ มันช้าไปไหมอ่ะ งั้นยอตัวเองซะเลยจบ แต่ยายใครก็หมั่นไส้นะ ยอในใจก็ได้พูดกับตัวเองก็ได้ ดีแล้วดีแล้วใครไม่เห็นฉันเห็นเองจบเนี่ยฉันกวาดขยะเองเช็ดเองเกลี้ยงเอง ถ้าไม่เชื่อพิสูจน์ไม่นอนกลิ้งดูสิ จบ นี่จะมาถามคนอื่นว่าเกลี้ยงไม่เกลี้ยง ใช่ไหม กว่าใครใจเห็นน่ะ เราก็ต้องทำให้ตัวเองเห็นก่อน มันเป็นหลักสะท้อนง่ายๆอย่าไปหมดกำลังใจอย่าไป เรียกร้องอะไรก่อนโยมทำไปเถอะ ทำไปเถอะ อาตมาทำงานเยอะแค่ขนาดนี้ยังไม่เรียกร้องอะไรเลยเห็นไหม ไม่มีเพราะอะไร มันได้เต็มเต็มอยู่แล้วแล้วต้องไปขออะไรอีก เรารู้แล้ว เราเห็นแล้วเราจับต้องเองเราทำเอง ยังสงสัยอีกล่ะว่าทำดีได้ดีไหมปฏิบัติจะมีมรรคผลไหม แสดงว่าเรายังไม่ข้าม เรายังหวั่นไหวเรายังสงสัย เรายัง ทำไมเราต้องรอฟังคนมีกิเลส เหรอ อาตมาไม่สน เชื่อพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวนี่อาตมาก็ว่ารอดแล้ว ใช่ไหม เพราะพระองค์ เป็นทุกอย่างทั้งแสงสว่างทั้งปัญญา ทั้งความดับทุกข์ สมควรเวลา ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้